จักเก๋ มาแล้วนะคะ
Happy birthday
Birthday to you
Happy birthday
Day to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Day to you เย้
Day
เย้เปิดไฟเลยค่ะ
ติงดิงติงดิงติงดิง
เฮียก็ อวยพรนะว่าลิลลี่ โตขึ้น17 ปีแล้วนะ แล้วก็ลิลลี่น่าจะมีประสบการณ์ มากใช้ได้เนื่องจากว่าเห็นจากผีเป็นตัวอย่างใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางตัวเรื่องโซเชียลเรื่องการเป็นนักร้องเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆ พี่ไอลิลลี่ รู้จักคิด และการนำสิ่งที่พี่เจอสิ่งที่น้องเจอเนี่ยนำไปปรับใช้ นำไปปรับในอนาคตว่าทำยังไงก็ได้อันไหนที่ว่า น้องเล่แล้วเวลาผีร้องผีเสียใจเนี่ยน้องก็พยายามหลีกเลี่ยงว่าอย่าทำยังไงก็ได้อย่าให้เกิดดราม่าแบบนั้นทำวางตัวแบบไหนให้คนรักมากขึ้นเมื่อที่ตอนนี้พีกำลังทำอยู่ <laughs> แล้วก็พียันก็ให้ลิเลียมีคู่ชีวิตที่ดีไม่ต้องแคบ ไม่ต้องรีบ เข้าใจไหม เลือกดีๆโตไปอนาคตมีอีกนานก่อนมีอีกไกลก่อนที่สำคัญคือเพียนไม่ปิดบังแล้วก็ไม่ปกปิดลิลลี่หรอกลิลลี่จะทำอะไรอย่างแต่ข้ออย่างเดียวอะทุกสิ่งทุกอย่างให้ดำเนินบนความถูกต้องแล้วก็ มีอะไรไม่ต้องปิดบังกับผี บางสิ่งบางอย่างอะไรกับเมย์ไม่ได้ก็มาเล่นกับผี พอเพียนก็รักลี่มาก ตอนให้พี่มีลูกพี่ก็รักลี่มาก เหมือนเดิม โอเค อ่ะพี่ไว้พร
พี่ขอให้ลี่ ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่น้องต้องการ แล้วก็ มีอนาคตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆ และคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะ
เย้ เอาของขวัญพี่ยิวก่อนเลย
นี่
เอาของขวัญพี่ยิวแกะเลย
พี่ห่อเองเลยนะ
เลยดันยับเลย เฮีย
นี่อันนี้พี่ทำให้ โบโบ โอ้
โอ้ยตื่นเต้น